ความปลอดภัยทางบกตอนอวดเก่ง
โอ้ยโอ้ยเลือดไหลเลย เป็นไงล่ะ ทำเป็นอวดเก่ง ขี่จักรยานปล่อยมือ เป็นไงล่ะ
ใช่แล้วล่ะครับการขี่จักรยานปล่อยมือมันอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับมาพี่สำนึกจะบอกให้รู้ถึงข้อห้ามในขณะที่เราขี่จักรยานกัน ไม่ควรขี่โลดโผนหวาดเสียว ไม่ควรบรรทุกของให้เกะกะในการขับขี่นะครับและที่สำคัญเนี่ยนะครับต้องห้ามเกาะหรือว่าพ่วงรถอื่นที่แล่นอยู่เด็ดขาด ทีนี้รู้หรือยังครับว่าการขี่จักรยานอย่างเงี้ยมันอันตรายแค่ไหน <laughs> แบบนี้เป็นตัวอย่างที่ผิดนะครับน้องๆ ส่วนบนถนนใหญ่น้องๆลืมกันไปได้เลยไม่ต้องลงไปขี่นะครับมันอันตรายเดี๋ยวรถชนเอาเฮ้ย แบบนี้เป็นตัวอย่างที่ถูกต้องนะครับ และมีอีกอย่างหนึ่งพี่สำนึกอยากจะบอกน้องๆไว้นะครับว่าเราเนี่ยควรขี่จักรยานในที่ที่เขาจัดให้นะครับ
รู้แล้วค่ะ